ดูดเป็นดูด
เป็นการซ้อมเรือนะครับฤดูกาลปี66นะครับลงน้ำครั้งแรกนะครับ
ฟอร์มกันอยู่บ่ ฟอร์มกันอยู่บ่
ได้อยู่หมอโบ โบเคยพาย
ลงพาย ดึงยาวๆดึงยาวๆบ่ต้องฟ้าวเด้อข้างหลังบ่ต้องเลงข้างหน้า
แรกนะครับ พายไปเรื่อยนะครับซ้อมเรือนะครับพายรอบเดียวล่องเรือซื่อๆนะครับ
ดูดน้ำไปอือ
22มันยังหนักเนาะ
แม่ เขาทาล่างเลย แมน
มันอยู่พุ่นเด้บ่แมนบ่พุ่น
แมน เดี๋ยวถ่ายรูป
อ๋อ
เขาก็ว่าซิลิโคนเนาะเขาก็ซิลิโคนมาตัว
ซิลิโคนบ้านเฮา
บนเหนียวคือ
ความเขียวขึ้นเก็บรายละเอียดนะครับยาใหม่ มีบางจุดที่มันยังหัวอยู่
โคมไม่ดี
บ่ไหลยามมองลงไปนี่ก่อนบ่
ค่อยๆเรื่องทวนด้วยทวนด้วย
ยกหัวนะ เอา ยกเลยยกเลยเอา
เอา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไหลเลยไหลเลยเอา ไหลเลยไหลเลย ไป
โอ้ ข้างบ่
พ่อบันไดน้ำ
ไปไปเลยไปเลย โอ้น้ำมาไหวพริกเนาะไหวพริกเนาะ เฮ้ย ยกน้ำยกน้ำ
ยกแล้วแล้ว ยกเอายกนะถอยลงมาค่ะ
ไปลงมาอยู่ล่างพี่บานนี่นะ
ยกน้ำชูน้ำไปเด้อ เอา
หนึ่ง
มาทางคุณ
ยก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 ขึ้น
ยับไปดักยับไปดักยับไปดัก
นี่ยกคือแล้วนี่
ยกใส่กระสอบที่มันถึงนะ
หนึ่งสอง
ยกลูกวัวยก
ยก
เอาเดี๋ยวยกยก
อีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ได้แล้วนั่น
ถอยลงมาแน่ถอยลงมาแน่
ยกหางไว้ได้สิเอาหัวลง ยกขึ้นก่อนยกก่อนสิห้องคือกันแล้วนี่ก็ดี
เอายกใส่นี่เลยนี่
เอา
หนึ่งสอง เอาใส่สอบใส่ไหม
เออ
โอ้มันแอนนี่น่ะ ถ้าบ่เอาใหม่ตัดใหม่ครับ
ยกหางขึ้นเด้อยกหางขึ้นเด้อสิเอาหัวลง กันสิปล่อยลงอย่ามันหัก
ทิศท้อง
ไปดึงขึ้นไปอีก
บอกขึ้นอีกจังหน่อยนี่จังจะมันมาอยู่หมองหมอบอลนี่
ไปอีกบ่ไปอีก
ไปเดินหน้าเดินหน้าโอ้ เอ้ย
โอ้ลานแล้วลานแล้ว
ต้องยกไว้น้ำเพราะว่า
เอายกยกยก
หนึ่งสอง
ไปไกลไล่เลย
เอาไปนะเอาไม่มาขับดูโยขึ้นเลยห้องเลยนะใหญ่นะครับไปดูทางถ่ายมันนะห้องอะไรอยู่มาห้องสอบหนู
สามบ่ไม่รับ
ห้องขึ้นเลย
ห้องพี่บ่ทางนี้มันเคินได้นี่
เออ
นี่
ห้อง
กูได้จู้ได้นี่
สองสอบเลยสองสอบซ้อนใส่กันนั่น
มาสอบมาเตะสอบ
นึงวะเนี่ย
เดี๋ยวเตะนี่
มา
ห้องเลย สอดกันเลยสอดกันเลยพิม
เอาหนึ่งสอง
วิเดช
วันแรกก็ยำอย่างหนักเลย
โอ้ยใช่
เอาขึ้นอีก
บ่ฮักบ่นี่
ยัง
ฮักได้ยาวบ่ได้
ไม่คำ
เอาไปไพ่เนี่ยจักอัน
หาไม้มาค้ำไว้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไม่พ่ายบ่ได้
หาไม้นะมาค้ำ
ไปเอาไม้ไป
นี่นี่ครับโจนะ นั่นโจ
คาราเต้
หาหน้าของน้ำ
ซักไปพูดแล้วซักไปพูดแล้ว
ขาโดนทาง